ค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะมันนี่ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องเล่าวความเอ่อเด็กคำนวณเนาะค่ะมันนี่เป็นเด็กคำนวณของอาจารย์เนาะค่ะ
เป็นเลขคำนวณ
ค่ะ
ด่วนๆ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราให้ท่านผู้ชมรับฟังเลยค่ะคำนวณในเท่าไรค่ะ
ก็ได้ตัวใดเนาะเนี่ยเบิ่งเด้ออัน
ตัวเลขคำนวณของเพิ่น
เออเลขคำนวณเนาะมันก็มันก็อยากหลายตัวแหน่คำนวณมันก็บ่คือฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คำนวณได้พวกฝ่ายสามตัวเนาะ
ค่ะ
เจ็ดสี่หก
ค่ะ
เจ็ดสี่ห้ากะเก้าสามห้าส่วนตัวมากเนี่ยก็เจ็ดห้าหกโอ้เจ็ดหกห้านี่ละ
ค่ะ คืออาจารย์มักกุมูบ่
บ้าน เออถ้าบ้านนี้ให้สองตัวนี่ก็สามห้าสามหกสี่ห้าสี่หกขั้นไฟวิ่งนี่ก็หกกับเจ็ดอันบนล่างนี่หนึ่งกับศูนย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้พวก เอฟ ซี เพิ่นลองจัดเบิ่ง
ค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าแม่นมั่นใจหลายเติมนะปีเก่าใส่ปีใหม่พอได้มีเงินมีทองขี่รถกลับบ้านก่อนน่ะ
ค่ะ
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 แล้วบัดท่านี้ก็คิดว่ามั่นใจหลายอยู่เด็กวิ่งนี่
ค่ะ
คันซื้อหน่อยก็ได้หน่อยซื้อหลายได้หลายพุ่นแหล้วความมักในใจ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็เคยเฮ็ดเฮ็ดเขาแน่เนาะอาจารย์เนาะ
ก็ลองเบิ่งเนาะ เออคันเฮ็ดเด็กพวกไฟคำนวณนี่ส่วนมากสิบ่มีขาดล่ะ
อืมก็บ่พลาด
คันแม่นตัววิ่งนี่เป็นแฮงวิ่งหน่อยเลยหน่อยวิ่งหลายได้หลายพวกไฟวิ่งนี่
คันคันวิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
คันเว้าเพิ่นจะว่าคุยเบิ่งซะก่อนวิ่งนี่
เนาะ
อื
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ม
อ่า
ที่ผ่านมาก็บ่พลาดจักวีคได้ล่ะเนาะม่วนวิ่งเนาะ
บ่บ่
ค่ะ
คันผู้เพิ่นวิ่งนำผู้เพิ่นมักวิ่งนำบ่ห่วยบ่ทนเอาเงินแล้ว
ค่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เข้า
เป็นสูตรลับเฉพาะของอาจารย์เองเนาะ
แม่น
ค่ะ
อืม บ่ต้องบ่ต้องตัดบ่ต้องหมุน
คันถ้า อันอันไหน
เลขนี่ เลขของอาจารย์
อันไฟสามตัวน่ะบ่
แม่นค่ะ
ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นเพิ่นมักแล้วเพิ่นอยากตัดอยากหมุนเบิ่งก็แล้ว
อยากตัดอยากหมุนก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวของอาจารย์จงเฮงนี่บ่ตัดแม่นบ่ค่ะ
ห้วยก็ในใจก็บ่ตัดแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวแต่ว่าในใจนี่ว่าแม่นบ่ตัดแล้วก็ว่าแม่นว้ามาแบบเต็มร้อย
ว่าเป็นบ่พลาดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เออแม่น
อาจารย์
ค่ะ
มักแห้งงวดนี้ค่ะมั่นใจ
มั่นใจ มั่นใจ
มั่นใจ
หลาย
แรงเนาะอาจารย์อ๋อ
มั่นใจหลาย
ค่ะ
ค่ะ
มั่นใจทั้งสองตัวสามตัวทั้งวิ่ง
ค่ะ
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 ก็เอาไปตัดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เทิงวิ่ง
อืม
เลขวิ่งนี่บนนี่วิ่งหกวิ่งเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะโอ้ค่ะ
แม่น ล่างนี่ก็ลองเบิ่ง
แล้วก็ล่างแล้วก็ล่างนี่หนึ่งกับศูนย์เนาะอาจารย์เนาะอืมค่ะ
แม่น
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ แต่ละวิกแต่ละวิกที่อาจารย์ให้มานี่ว่าเข้าทุกรอบเนาะอาจารย์
เข้าทุกรอบ
ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งล่ะที่ติดมาเนาะอาจารย์เนาะโอ้
มี มีให้เห็น
ค่ะ
มาแท้
เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่ห้า
อืม แม่น
เน้น เน้น เน้นตัวใดอาจารย์
ฮ้วยมักคันเน้นเนาะก็มักเจ็ดสี่หกนี่ล่ะ
โอ้
ค่ะ
เจ็ดสี่หก
แม่น
เน้นสี่หกหกสี่เนาะอาจารย์โอ้
แม่นแม่นแม่น
ค่ะค่ะ
งวดนั้นก็อย่าลืมอย่าถิ้มสามห้าสามหกสี่ห้า
อื ม
เอาไว้นำเนาะค่ะเนาะ
สี่หก แม่น
สามห้า สามหก สี่ห้า สี่หก
อืม นี่ล่ะเท่า
ค่ะ
อืม
นี้ล่ะ
ค่ะ
รอบนี้รู้สึกว่าอาจารย์สิมั่นใจกว่าทุกรอบแม่นบ่คะ
แม่น รู้สึกว่ามั่นใจทุกเทื่อ
กว่าทุกเทื่อเนาะ
ค่ะ
มั่นใจส่วนตัวของอาจารย์บ่ตัดเลยเนาะค่ะ
แม่น ให้ซื้อเบิดซุโตบ่ให้ตัดถิ้มดอก
ค่ะ
เออก็แล้วแต่หรือสิซื้อหลายกว่านั้นก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เลขมักอาจารย์นี่เป็นเลขคำนวณคือกันอยู่บ่คะ
เลขคำนวณก็ฝันปนเปื้อไปนำแหน่ไปจั่งซั้นล่ะ
อื
ค่ะ
อืมฝันนี่ฝันจั่งใดอาจารย์เว้า
ม
พอสิเว้าสู่ฟังได้บ่
อืม มันก็ฝัน ฝันว่าได้ฝันว่าหยังนี่ล่ะฝันว่าได้อยู่ได้กินฝันว่าคนเอาสิ่งเอาของมาให้นะวิ่งนี่จั่งว่ามั่นใจ
อืม
อ๋อฝันว่าได้กินได้อยากเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ฝันว่ามีคนเอาของเอาหยังมาส่งนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
คืออาจารย์นี่เฮ็ดสูตรคำนวณนี่ออกมาแล้ว เอามาเสี่ยง
แม่น
มาเสี่ยงก็ฝัน
ฝัน
ฝันว่ามีคนเอาของเอาหยังมาให้
แม่น
ค่ะ
ฝันว่าเอานั่นเอานี่มาให้
อืม
พวกอาหารการกินนี่ล่ะ โอ้ มาให้แบบหลาย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
ได้กิน
ได้กินบ่
ได้กิน ได้กินพร้อม
อืม
ถ้าได้กินเนี่ยก็
อิ่มหนำสำราญเลยแม่นบ่คะ
ถือว่ามีโชคเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่เคยกินลาบเลือดก็ได้กินลาบเลือดจั่งว่า
ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ๊ย ว่าเอาฮอดลาบเลือดมาให้กันกินคนว่าสิบ่กินน่ะ
ฝันว่าได้กินดาบเลือด
โอ๊ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าใจใสศรัทธาเอามาให้ฮ้วย
ก็เลยอดกินบ่ค่ะ
โอ๊ยก็กินผัดแซ่บซ้ำบัดมาโธ่บ่เคยกินจักเทื่อ
อ๋อ แต่แต่ปกติอาจารย์เคยกินบ่
บ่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 เคยกินแต่มื้อเกิด
อ๋อค่ะ
พี่น้องเขากินเบิดทุกคนบ่กิน แต่ว่าในความฝันเพิ่นเอามาให้น่ะจั่งใดจั่งไปกินได้กินดี
อ๋อ จังกล้ากินบ่ติ
แม่นจั่งว่าโอ๊ย
อ๋อค่ะแต่ว่าอาจารย์นี่ได้กินก็ถือว่าอันฝันดีในเนาะอาจารย์เนาะ
ว่าแม่นฝันดีเติบอยู่วิกนี้
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันสิมานพุ่นแหละเนาะอาจารย์
ว้ายหมานพู้นแหล้ว
มั่นใจคักเนาะอาจารย์เนาะงวดนี้จนแบบอาจารย์กล้าการันตีเลยค่ะท่านผู้ชม
แม่นแม่นแม่น
ว่ารอบนี้มั่นใจกว่าทุกรอบค่ะ รอบนี้บ่มีกักบ่มีหยังเลยเนาะให้มาเต็มระบบเลยค่ะท่านผู้ชม
บ่บ่บ่ ให้เต็มร้อยบ่ว่าเต็มหมื่นเต็มแสนดอกเอาเต็มร้อยไปซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่าขี้โม้โพด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็เป็นเลขสูตรคำนวณของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะค่ะก็รอบนี้อาจารย์ก็คำนวณได้เพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
แม่นได้ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์จงเฮงหลายๆค่ะ
เออ
ที่แบ่งปันเลขสูตรคำนวณให้กับท่านผู้ชมของเราก็ขอให้อาจารย์กับท่านผู้ชมของเรานี่โชคโชคหมานหมานถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์เนาะค่ะเนาะอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบนนี่วิ่งหกวิ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชมล่างนี่วิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะคันท่านผู้ชมทางบ้านมักเลขวิ่ง วิ่งเอาเลยค่ะ บนนี่วิ่งหกวิ่งเจ็ดล่างนี่วิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวนี่อาจารย์จงเฮงเพิ่นให้มาก็คือเจ็ดสี่หก เจ็ดสี่ห้าค่ะท่านผู้ชมเก้าสามห้าเจ็ดสามห้าเนาะค่ะเนาะเก้าสามห้าเจ็ดหกห้าค่ะท่านผู้ชมขออภัยค่ะเก้าสามห้าเจ็ดหกห้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็สองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขสองตัวนี่อาจารย์เพิ่นว่าสามห้าสามหกสี่ห้าสี่หกค่ะ อาจารย์เพิ่นเน้นสี่หกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสี่หกหกสี่เนาะค่ะเนาะส่วนเลขสามตัวนี่อาจารย์เพิ่นเน้นเจ็ดสี่หกค่ะท่านผู้ชมกะให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะประจำงวด สามสิบ ธันวาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชมถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีใส่ปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ